อืม
ยังโม
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิ่งเฮือนแม่ป้านางเด้อมื้อนี้ ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว จักเปอร์เซ็นต์แล้ว เกือบ 100% แล้วเด้พี่น้องงามหลายยังว่ามาเบิ่งเทิงๆพุ่น เบิ่งเทิงๆบ่ทันได้งานม่วนนั่นสิมัน มาสุกรนี่มันยังจังปังเพิ่นเฮ็ดแล้วๆม่วนนี่ ม่วนแล้วแล้วแล้ว
พ่อใหญ่กังเป็นผู้เหลาเป็นเขี่ยเป็นผู้ถ่าย โอ้ พ่อใหญ่กังเหลาลิ้วแข่เพิ่นเป็นผู้ถ่าย
ถ่ายตัวเฮ็ดจังได๋ซะ แล้วอยากสิไปถ่ายเอาหยังนี่ก็สิมาถ่ายเอาสร้างซะได้อบัดนี้ ถ้าเอาสร้างเลยไม่ มาเบิ่งว่าสร้างใหญ่เด้เพิ่นเฮ็ดโอ้เพิ่นเฮ็ด
มีมือดีก็ได้ไปหวยไปได้หมดเนาะ
เออ โอ้ยเฮ้ย มาพูดเออ
ผมหมดเลยที่
โอ้หมดแล้วยายนี่ อ่ะ
ไงตัวไป
ห่วย บ่ให้ก็บ่ว่าดอก โอ้ยสร้าง โอ้สิ่ง โอ้กระเบื้อง
ไอ้ผู้เพิ่นลูกรอ
ถูกตั้งแต่
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสิ่งก่อน โอ้
คนหน่อยเราอาบัง ก็เป็นอาบัง เรื่องมันเป็นอาบัง เลยเราก็โกหลงบ่คือโอ้ยแต่กัน อันก็ผู้ทอนมือเพชรเชียบ่คือเลยบาด
อย่าพาตัดเด้เดี๋ยวข้าวเดียว
เป็นหยัง
โอ้ยก็มันก็บ่ได้ยินเสียงนี่แหละเนาะ
โอ้ยไปเถอะ
โอ้ยก็อย่าเพิ่งตัดได้ไหมล่ะเนาะ
เพิ่นพูดติดอยู่บ่ล่ะ
เออบ่หูดบ่นี่จะไปหาหูดเด้เฮ็ดงานจะไปหาหูดเด้
บ่หัวแทงได้เร็วแล้วเจ้าไล่ไล่เขาไว้ดู
นี่ว่า
เดี๋ยวเขาเบื่อเขาได้แล้ว
เห็นอยู่นี่เห็นอยู่ สร้างแดง
ครับ
อันนี้
เห็นแต่ทางหลังเก่าดอก
มือกล้องว่า
ไปเกียร์หมาเกียร์แมวนะเราย่างนะ เขาประเทศไทยไทยท่านลุงบ่เห็นขาบาน
อืม
อัน ถ้าเห็นตั้งเส้นหิวนะคนหัวงอกบาน ว่าแต่เราเป็นผี นี่แหละเขาว่าม่วนนักข่าวว่าเขียน TikTok นี่มันยังผ่านเร็วเขาว่าคนเบิ่งดูตัวคนไหลเบิ่งดูตัวสงสัยแม่นบ่ล่ะ ไหลเบิ่งดูบ่เห็นขาไหลเบิ่งอีกก็หน้าไหลเบิ่งก็หน้าแม่นบ่ล่ะ
มันเป็นหยัง
มันเพิ่มวิวขึ้นที่บาทเพิ่มหยังเขาเอิ้นน่ะ
อื
มันสิได้เร็วนี่พ่อเร็วนะบาทเพราะว่าคนเบิ่งดูกดเบิ่งแตะเก่านั่นมัน
ขาน่ะบ่
ขาเออบ่เห็นขานั่น เกมนะเขาเกม TikTok เกมนั่นของเขาที่เขา
อ๋อที่แบบว่าเขาอันนั้นกันนั่น
เออข่าว
บ่ให้เฮ็ดน่ะบ่ให้เห็นนั่น
นี่แหละเขาว่าแต่ว่าเขาได้พ่อเร็วม่วนเขาไปถ่ายเอารูปออน
โอ้
รูปจะรูป
เฮ็ดบ่เป็นที่ละแนวนะ
มันก็คือยังบ่เห็นเนาะยังบ่คืนมันบ่ล่ะ คนหัวงอกหิวสองอันบ่เห็นขา ใส่ชุดขาวบาด
เออกาแฟอันไหนนะ แต่แกงอันนั้นจักเม็ดเอามาเป็นขวดลงบ่นี่
ขวด
ขวดละ10เม็ดหลายปานใด โอ้ โอ้โห
ผู้บ่มีเวียกก็บ่มีเวียก
อิหยัง
ผู้บ่มีเวียกก็บ่มีคักอีหลี
ว่าบ่มีเวียกจังนี้แหละทำงาน เจ้าจักบ่เขาทำงานเด้นี่ เงินเดือนคนละแสนพุ้นเด้
โอ้
ไม่ธรรมดานะคะ โอ้ย ก็บอกไปซะแล้ว สิมาแสนมาเสริญใส่ โอ้ย บ่ทันได้อีหยังอยู่ เฮาก็ได้ 300-400 เท่านั้น
อ้าว
300-400 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงพุ้นน่ะ
ผู้นาดว่าได้ 2,000 แล้วบ่แม่น
บ่ คนติดตามน่ะมันได้แล้ว แต่ว่าชั่วโมงบ่ได้เด้
ชั่วโมงบินบ่ได้
ฮะ
ชั่วโมงบินบ่ได้
เออ ชั่วโมงบินบ่ได้ เออ เพราะว่า
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนบ่ทันได้อะ มาที่ล่ะ
สนับสนุนมีลี่
มาเด้อ มาเด้อ ติดต่อ ไผสินั่นสนับสนุน
มีลี่ดังบ่ได้ห้อยขาไปนำตัว
เอ้ย บ่คือแล้ว บ่แม่นพยาบาลฟรีแลนซ์บ่ได้ดอก เออ มันต้องพยาบาลแล้วก็สิแพรวพราวพุ้นนะ มันจั่งดัง
ม่วนแล้วเขาไปหน้าเขาก็ได้
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเขาก็โอเคแล้วเด้หั่น ทำยังไงก็โอเค ช่างใหญ่บ่นี่ก็ได้
ช่างน้อยลูกช่าง
ฮะ ลูกช่าง โอ้ ลูกช่าง ไสซั่นช่างใหญ่ อันไสซั่นพ่อช่าง โอ้ นี่ว่าพ่อช่าง
พ่อช่างหาแม่บ่ได้
อ๋อ หาแม่บ่ได้บ่ผู้นี้ ผู้บ่าวซะบ่นี่
เออ
เว้ย
ไปหาแม่ให้พ่อช่างอยู่
ตาย อันเบิ่งก็น่า อันพ่อช่าง อันบ่ทันมี
ต้องมีแม่
มันต้องมีแม่ซะก่อนถึงเอิ้นพ่อช่างได้เนาะ
เดี๋ยวแต่พ่อช่าง
โอ้
เออ เดี๋ยวผมมาเป็นพิธีกรได้ไหม
ตาย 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 กำตายโลด ตายโลด จับ จับคนโลด จับคนโลด
มา มา มา
พยาบาลเพิ่นเอิ้น เฮ็ดก็เฮ็ดนำพยาบาลนี่ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้ สมุนบ่อยู่ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ ไปไส ที่เจ้าของบ้านนี่มีแต่ยายนี่ มีแต่ยาย ยายก็นอนนะยายนะ
บ้านไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน ไปเรียนหนังสือ เอ้า เพิ่นยาสอนอยู่นี่ล่ะบ่ ไปสอนอยู่
สอนออนไลน์แต่ถือประชุม
โอ้ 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 ไปซุ่ม กู้หลาย เพื่อสิแล้ว แต่มันมาซ่อนเพิ่นมีเงินมีทองเนาะ นี่แต่มันน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก้อน หกก้อนนอนงามเนาะ เพิ่นเฮ็ดห้องหยังตัวนี้ ห้องข้างนี่เฮ็ดหยัง
สิเอาของไว้นะ มีเวลาซื้อสากซื้อหยังมา
โอ้ ห้องเก็บของ
เออ เป็นถ้วยเป็นสาก สากกูไปซื้อสากโคนเอา กูบ่ตำ
โอ้ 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 จะไปซื้อไส
กูสิไป แต่ว่ากูถามเอาหลายบ้าน ภายในมันมีอยู่ บ่มีก็ไปบ้านอันนี้ล่ะ บ้านนี้ก็บ่เฮ็ดขายนี่
บ้านเอาเงินแล้ว
โอ้ สิเอาใส่ตัวนี้เป็นห้องอันนั้นเก็บของโลด
เดี๋ยวยามว่ามันปูนก็เก็บขึ้นมาโลดนะ
แม่น สำบาย
แต่กี้ว่าบ่แอมน่ะ คันแม่นว่าบ่ได้ของใส่ คันแม่นว่าไว้แอร์ไว้คอมบักตุ้ย
บ่แม่นไว้แอร์ไว้คอมก็ห้องนอนได้
เอาไปแก้ขึ้นมาอยู่ โอ้ย เขาสั่งหลายหลาย ลูกก็ได้ บ่ได้ขายของ บ่มีกินไม่อยากดอก
ยากหลายเนาะช่วงนี้เนาะ ยากนำโควิดโควัดนี่
นะ อันนี้พันระยอง ชลบุรี
เออ หม่องมันเฮ็ดน่ะ
ผู้ละ 30 เครื่อง 40 เครื่อง
ส่งก็บ่ได้บัด
บ่ได้แล้วบ่ไปละอย่าง ถ้าไปได้มันก็นั่นนี่ล่ะ
รถไผอันนี้นะ รถพ่วงมาทำงาน อบต. โอ้ย ของเจ้ามันแซ่บอีหลีเด้ยายนาง
ก็ติดใจนั่นแหละ
เออ
ที่ต้นแล้วก็เอาเมื่อสองผูกกูให้
ปีนี้บ่ ฮะ
เอาเมื่ออำนาจ
โอ้ แซ่บอีหลีของเจ้า แต่ว่าข้อยว่าแม่ป้านางบ่เฮ็ดขายปีนี้
บ่ได้เฮ็ดมา 2 ปีแล้วเด้ พ่อเพิ่นไปแบกบ่ได้ มันเมื่อย 2-3 ปีแล้วเด้
แม่ป้าจอกลาวว่าบ่มีผู้แบกปีนี้ ลาวเลยบ่ได้หา อีหยองมันว่าทางใต้พุ้น ทางใต้พุ้นมันไปบ้าน มันไปทางลุ่มทางใต้นาพ่อใหญ่เตี้ย
อันวางหน้าอีอันตาก็มีกอเก่า
เออ บาดนี้มันว่ามีหน่อไม้อยู่ แต่ว่ามันบ่มีหน่อซ้อนมันว่า บาดนี้มันถอนมาแต่พุ้นแล้วมาไว้หน้า นี่หนทางหน้า นี่สุดๆ หม่องลีน่ะนะ หม่องลีหน้าอีผัดนะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดหนทางไปฮอดพุ้นเนาะ แต่พอไปอยู่เอาอยู่หั่นมาถอนเนาะ
โอ้ มื้อวานมันอยู่มาน่ะ
เออ พ่อใหญ่กังไปอยู่เอา
เออ กูเห็นกระสอบอยู่สองสอบ
อันเพิ่นเอาไปส่งบัดเจดาบ้าน
เขามักตำน้อยๆ มื้อนี้ ตำใส่บักพริกดิบ
โอ้ย ก็ตำเนี่ยมันบ่แล้วง่ายติ
เขาก็มาขุด
อันสร้างอันเฮ็ดอีหยังก็คือเสียง
อีปุ๋ยมันซื้อก๋อย มันสั่งก๋อย
เดี๋ยวนี้บ่
งามเลย
เออ บ้านใด
เขาเจ้ามีเครื่องเขาไปอุดรพุ้นเด้
บ่
อันเขา
โลจังใด
โลละ 100 บ่แม่นโลละ 100 ดอก โลกว่าถุงหนึ่งน่ะ
เอาเขาเจ้าเฮ็ดเอามาอีกอยู่นี่
เนี่ยนะ ยังอยู่หั่น หนึ่งได้หลายหลายนะ
บ่
ถุงหนึ่งน่ะ มันน่ะงาม ตอนนี้เสมอกัน
บ่แม่น บาดนี้อันสั่งมาอีกได้อยู่บ่นี่
ได้
อันมันสั่งมาให้นี่แม่นหยัง
จังว่าจังจะค่ารถจังหยังเด้กู
เออ เออ บอกมันถามใหม่เด้อ จังเว้ากันใหม่นะ ข้อยอยากได้ก๋อยอยู่
อัน โอ้ย งาม
ถ้ามันอ่อนๆ น่ะข้อยมัก
บาดมีแต่ก๋อยเหลือง บ่มีก๋อยขาว บ่มีแต่ก๋อย
โอ้
เหลืองบ่จะอ่อนเลย
ข้อยอยาก
นั่น บ่
โอ้ย พยาบาลสมบูรณ์บาดนี้ อันเฮ็ดอันนั้นกัน โอ้ย ปานนี่ฝีมือล้วนๆ คือฮะ โอ้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ยายนางงามคือเก่า เออ งามเหมือนเดิม ก็เคยอันนั้นแล้ว แห้งจบ ปั้นจืดๆ แล้วก็ใส่ถุง
บ่แล้วซ้ำเขาเจ้าแพ็คมาแล้วลูกบ่ได้เอาออก
โอ้ บ่ได้เอาออกเลยบ่
มันมาบ่พอดี มันไม่ได้มาถ่าย
หยังมันเป็นหยัง มันหลงบ่ โอ้ย คันสร้างใหญ่ปานนี้หลงบ่เป็นดอกเว้ย
นี่ 100 นึง
เออ
มันหลาย
ไปนั่นบอกว่าได้ตั๋วไปเกี่ยวหญ้าหน้าไปเสือ
ห่วย ข่อยเอาหลายเติบอยู่เด้ ลืมอีกบ่ มันเป็นนำมือกล้องนี่บ่จักสั่น
เป็นนำมือกล้อง บ่ถ่ายนำ
โอ้ย โพดไปแล้ว เออย่างมาถ่ายบาดใดก็มีแต่เฮ็ดที่นั่น
พิษกินออกมาก่อนเป็นยังไง เอาไว้นี่บ่ เออ
โอ้ มันลูบคักแท้น้อ มันแนวใดแนวหนึ่งอะ ลูบอยู่บ่ล่ะช่าง
ครับ พอดี
เฮ้ย ว่าซั่น
ทะนุถนอม
อันมื้อนั้นนะ เพิ่นเว้าให้ฟังนั่นนะ เดี๋ยว อันเพิ่นผู้แน่นั่นไปกัดอันนั้นเพิ่นนั่น
เออ ให้มันเดียว
กัดมันมากัดหม่องอื่นนั่นนะ อะไรขี้เข็บก็จะมาจังไร
กัดลูกกระโปงเลยบ่
ฮะ
กัดลูกกระโปงบ่
เออ
ไอ้เราเอาบ่
พ่อใหญ่กังนั่นหัวบ่เซาเด้ เจ้าอย่าหัวว่ะ เดี๋ยวเจ้าสิพ้อว่ะ เถียงเจ้าแฮงหกว่ะ
เป็นหยัง
เอ้า ขี้เข็บกัดหำมันเด้ ลูกช่างหั่นวะ ลูกช่างหั่น พ่อช่างสิบ่
นี่หมอลี่
ฮะ
เห็นตั้งแต่พ่อใหญ่เขียนแล้วเว้า
ระวังเลย
มาว่ากับหลานล่ะ โอ้ย มันสิกัดบักหลากูเด้ กัดบ่อนบ่จักเจ็บแล้วกัดใส่เฒ่ากัดหำ บ่อนบ่จักเจ็บตัวอยากอายคนบ่บอกกู เวลาว่า
จักเจ็บเป็นตัวนั้น หั่นบอกฮอดเมีย เมียหัวว่า
เขียวโพดบ่
โอ้ย เกือบตาย
แล้วก็กัดบ่มัน
เออ
สิปล่อยก็ย่านมันหนี
สิปล่อยก็ย่านมันหนีว่าซั่น
กำแฮงวะ
ผ้าห่มนั่นปุ้มดีๆ กำมันไว้เพิ่น
บ่แล้วเพิ่นกำเบิดผ้าเพิ่นน่ะเพิ่น
กำไว้เบิดแล้วกูยังกำ
คือจังได๋ไปใส่กางเกงในบ่ใส่ซะบ่ แน่ เอามา เอามากวนหมู่น่ะได้บาดนี้นี่
ยามมื้อคืนเขามาสิใส่
โอ้ ยามมื้อคืนบ่ใส่ซะบ่
แต่ส่งครับ แต่ส่งยังบ่ใส่
คือว่าจังซั่นบ่ เอาคือบ่แจ้งวะ
ห่วย โทรทัศน์บ่ดีเนี่ย
โทรทัศน์บ่ดี แจ้งอยู่ทางนี้ แจ้งดีปานหยังนี่
มีบ้านไปเบิ่งที่ยามคืนเขาไม่ใส่ส่งเยอะเขีย
แม่นบ่
บ่ ใส่แต่ผ้าใบ
โอ้ ใส่แต่ผ้าใบ
โอ้ ผ้าสโลง
ผ้าแต่ส่งผ้าสโลง
ตอนนี้ว่าใส่บ่ใส่บ่จักบาด
อันซ่างใหญ่เด้ซั่นใส่ <laughs> ระวังมันมาเมี้ยนของเพิ่นเด้
ซ่างใหญ่ยังบ่ใส่เลยอยู่นะ
แม่นอยู่หน้าบ่
ก็ไปรอนกก็ยังบ่ใส่
นกหัวขวนมัน
เขาเมือในบ้านก่อนบาดนี้
ไปไป
เออ เออ สิเมือได้บาดนี้ สิเมือได้นี่
บ่ทันได้ยิ้มใส่กล้องอยู่
เอายิ้มเด้อ ยิ้มเด้อนั่น เออ ลูกซ่างบ่ยิ้มใส่กล้องตัวลูกซ่าง
จักเวลาเพื่อความรักเลย
บ่แล้วย่างเอานี่แหละข่อย มึงได้ไปนี่
ถุงละจังได๋
20 บาท
โลละ 20 บาท
มื้อนี้บ่เขามาขาย
ขายหมู่บ้าน
เอามาเพียกูนี่แล้วกูสิเอาอันจะมาจะเอาเงินเด้อ
คันข้อยจักว่ามันแซ่บแนวนี้กูก็สิเอาสองถุง ที่มากูก็ไปซื้ออยู่
เบิดแล้วซั่นบ่
หว่า มันสิบ่ยังบ่
เออ เอามาให้ข่อยนำนี่เด้อ สองคือกัน
แซ่บอีหลีเด้ คงเวลาว่าอัน เอาแนวกับเขา เอาแนวกับเขาว่า คือว่าบ้าแล้วคือว่าแนวกับเขา
บักลำไยมัน
เออ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ตั้งมัน มันมักอะนะ ไม่กูนำแม่เด้อวันเด้อ
หวานหวานนวลก็หลาย
คันว่านวลมันหลายกูอยากได้อยู่
ป้าป้าแม่ป้านางมาในบ้านเฮา
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พยาบาลเพิ่นสิเอาอันนี้ไปแจกใส่ล่ะ
เออ ผู้ป่วยโควิด
เออ
ว่าที่ล่ะ
ก็ว่าบ่เป็น
เอ้า
ก็ว่า
ว่าบ่เป็นสิว่าเนี่ย
เอาปันสุก ปันสุก
ได้รับของถุงยังชีพ
โอ้
จากอำเภอ
โอ้ เพิ่นเอามาให้
ผู้ป่วยโควิด
เออ หมอผู้ป่วยโควิด
ผู้ที่ติดโควิดเชื้อโควิด
แต่ว่าหมู่บ้านเฮาเนาะ
เออ ชาวบ้านโนนหอม
โอ้ เพิ่นให้บ้านโนนหอมเฮาเอง
แม่น ให้ผู้เฉพาะผู้
นั่นล่ะ ติด ผู้ติดนั่นล่ะ
เออ ก็เว้าไปติล่ะ
ก็พยาบาลก็เว้าให้แหน่ติล่ะ
97
บ้านเฮามันจักคน มันแปดคนบ่
เออ แปดคน
เออ โอ้ย ทางอำเภอนั่นนะ เอาตีนสินนะเด้อพี่น้อง
บ่เมียว่าเมียที่ว่าตีน
เนี่ยพยาบาลยังสิว่าลุกขึ้นไหมว่าสิว่า
ไม่เด้อ ตีนสินก่อน
อันพยาบาลบ่ไปหาบางหัน
เออ
เออ ตัวนั้นน่ะรายชื่อเขาบ่นะ
ประเทศไทยเขาเพิ่ง